สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาขึ้นบทต่อไปนะคะ เป็นบทของการลำเลียงสารเข้าออกเซลล์นะคะ กิจกรรมที่คุณครูจะพาทำในวันนี้คือกิจกรรมอนุภาคของสารมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะคะ โดยวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็คือ สังเกตและอธิบายการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสีผสมอาหารในน้ำนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีสีผสมอาหารช้อนตักค่ะ มีแก้วแล้วก็มีน้ำนะคะ วิธีการนะคะ คุณครูก็จะเอาน้ำเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในบีเกอร์นะคะใส่ลงไปในแก้วนะคะ ใส่ลงไปในแก้วนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะเอาผงสีผสมอาหารเนี่ยนะคะ หย่อนลงไปในน้ำนะคะ โดย คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ สังเกตการเคลื่อนที่และการเปลี่ยนแปลงของสีผสมอาหารเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่คุณครูเนี่ยเริ่มหย่อนลงไปจนครบ 10 นาทีนะคะ นี่นะคะคือผงของสีผสมอาหารนะคะ เราก็จะหย่อนลงไป นักเรียนก็สังเกตนะคะ นี่นะคะ สังเกตไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 10 นาที ระหว่างนี้นะคะ คุณครูก็ได้เตรียมสีผสม เตรียมผลการทดลองไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นแก้วที่คุณครูทิ้งไว้ครบ 10 นาทีนะคะ เราจะมาบันทึกผลการทดลองไปพร้อมๆกันนะคะ โดยที่สังเกตไปเรื่อยๆด้วยนะคะ บันทึกนะคะ เราจะบันทึกว่าอนุภาคของสีผสมอาหารเนี่ยนะคะ จะมีการเคลื่อนที่นักเรียนเห็นเนาะ จากบริเวณที่มันมีสีเขียวเข้มๆเมื่อกี้นะคะ กระจายไปทุกที่นะคะ กระจายไปทุกที่ทุกทางไปบริเวณอื่นๆ ทั่วแก้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ค่อยๆกระจายไปเรื่อยๆนะคะ เราจะมาสรุปผลกันอีกรอบนะคะ สรุปผลนะคะ เมื่อเราหย่อนผงของสีผสมอาหารลงในน้ำเนี่ยนะคะ สีผสมอาหารเนี่ยจะค่อยๆเป็นสีเขียวเข้มตอนแรกนะคะ แล้วก็เป็นเส้นจมลงสู่ ก้นแก้วนะคะ เมื่อกี้นักเรียนสังเกตทันเนาะ นะคะ แล้วก็จะทำให้บริเวณก้นแก้วเนี่ยมันมีสีเขียวเข้มกว่านะคะ แล้วก็จากนั้นสีเขียวเข้มบริเวณก้นแก้วเนี่ยนะคะ มันก็จะค่อยๆ เคลื่อนที่ไปยังบริเวณอื่นทั่วแก้วทำให้สีของน้ำในแก้วทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันเป็นสีเขียวเหมือนกันแบบนี้นะคะ เหมือนผลการทดลองที่รอ 10 นาทีเนาะ อันนี้สิ่งที่ครูทดลองให้ดูนะคะ มันเป็นเรื่องของการแพร่ค่ะ การแพร่เนี่ย เราจะเรียกอีกอย่างว่า diffusion นะคะ มันคือการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคของสารมากนะคะ ไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสารเนี่ยน้อยกว่านะคะ แล้วก็สภาวะแบบนี้นะคะ สภาวะเหมือนในแก้วนี้นะคะ คือสภาวะที่ความเข้มข้นของอนุภาคของสารเนี่ยเฉลี่ยเนี่ย ทั่วเท่ากันทุกบริเวณนะคะ แต่ว่าอนุภาคของสารเนี่ยมันก็ยังมีการเคลื่อนที่เนาะ เมื่อกี้นักเรียนเห็นมันมีการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ยังมีการเคลื่อนที่เนาะ แต่ว่าอัตราการเคลื่อนที่เนี่ยคงที่นะคะ อัตราการเคลื่อนที่คงที่แบบนี้ทำให้เขียวเท่ากันทั้งแก้วตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าสมดุลการแพร่ค่ะ สำหรับการแพร่ของสารในชีวิตประจำวันนะคะ เราก็จะพบอย่างเช่นนะคะ การใส่เกลือลงในน้ำ การฉีดน้ำหอม การฉีดสเปรย์ปรับอากาศ การได้กลิ่นอาหาร การได้กลิ่นดอกไม้ และการใส่สีผสมอาหารลงในน้ำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสารนะคะ ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ